นี่คือลูกตาลนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ไง
โอ
อันนี้ยังไม่ปอกนะ
้
อันนี้ปอกแล้ว
แม่หยิบให้หน่อย
ไหนหนูจะกินลูกตาลเหรอคะ หนูเคยกินไหมถาม
เคยกิน
ฮะ
เคยกิน
เคยกินเหรอ เอ้ย พี่อะ พี่เคยกินไหม
ไม่เคยเห็นในชีวิต
เออ พี่กับน้องนะคะ อย่าทำอย่างนั้น พี่กับน้อง
อ้าวหนูกินได้ไหมอ่ะ
เคยเห็นลูกตาลครั้งแรกนะคะ แม่จะให้ชิมตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนะ แม่จับให้เพราะว่ามันจะเปื้อน กัดตุ้ย
ไม่เอา
เป็นยังไง เด้งดึงไหม เด้งดึงไหม อีกคำหนึ่ง
อุ้ย
เด้งดึง พี่ลองดู เป็นยังไง <laughs> เด้งดึงไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
กัดลิ้นตัวเอง
อร่อยมากเลย
กัดลิ้นตัวเอง
<laughs> อ่ะ
ล่ะ
กัด คำหนึ่ง
ยำยำ
มันเด้งดึงมากเลยใช่ไหม อีกอันต่อไปนะ อันนี้
ว่าเด้งดึงขนาดไหนวะ
อันนี้นี่ มันมีน้ำข้างในด้วยนะ มันมีน้ำเหมือนน้ำมะพร้าวนะ
อยากกินน้ำมันอ่ะ อยากกินน้ำมัน
พี่ลองกัดแล้วก็ดูดน้ำนะ เหมือนน้ำมะพร้าวไหม
หนูอยากกินด้วยอ่ะ
กัดเลย อร่อยไหม อร่อยมากเลย อร่อยไหมพี่ สุดยอดไหม เคยกินครั้งแรกใช่ไหมครับ น้องสมายก็ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่า พี่ก็ยังครั้งแรกนะ น้องสมายก็ครั้งแรกเหมือนกัน กัดเลยค่ะ
ถึงจะบอกว่าเคยกินแล้ว น่าจะจำสลับกันกับผลไม้อย่างอื่น
ใช่ ใช่ มันเด้งดึงมากเลยนะ เด้งดึงมากเลย และก็มันก็จะมีอันที่แข็งแข็ง คือ เขาเรียกว่ามันแก่ มันแก่ อันนี้ พี่ลองกินดู <laughs> มันก็จะมีน้ำเห็นไหม จะมีน้ำข้างในนะ นี่มันจะมีน้ำข้างในอย่างนี้นะคะ มันจะมีน้ำข้างใน
เอาให้หนูกินด้วย
หนูลองกินดู
โอแข็งอ่ะ
<laughs> แข็งกินไม่ได้
กัดไม่เข้า
กัดไม่เข้า
ต้องเอง
น้องต้องเอาตัวนี้ น้องต้องเอาตัวดิ้งดึง เหลืออยู่นิดนึงให้น้องกินอยู่ ดิ้งดึงอยู่ สรุปว่าเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จับให้ค่ะ สรุปว่าเป็นยังไง ลูกตาล
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อ่ะ ยกโป้ไหม กดไลค์ไหม กดไลค์ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
บ๊ายบายท่านผู้ชมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย